เจริญพรญาติโยมผู้มีบุญทุกท่าน เราเกิดมาเราก็รักลูก ถนอมลูกมาตั้งแต่อยู่ในท้อง สิ่งที่น่าเป็นห่วงผู้ชายก็คือโตขึ้น ก็ชอบมอเตอร์ไซค์ตามเพื่อน ถ้าใครดูแลให้ดีเขาก็จะไม่ ประสบอุบัติเหตุเขาก็ไม่ต้องเสียอวัยวะก็อยู่กับเรานาน ถ้าเป็นผู้หญิงเราก็ดูแลดี แต่ก็เป็นห่วงเขากลัวเขาเรียนไม่จบ ซึ่งเหตุที่เรียนไม่จบก็เนื่องจากว่า ไม่มีความตั้งใจปัญหาทางครอบครัวบ้าง ไปคบเพื่อนที่ไม่เป็นกัลยาณมิตร ให้ลูกผู้หญิงทั้งหลายเชื่อฟังพ่อเชื่อฟังแม่ เราคิดดูให้ดีว่า ร่างกายอวัยวะเรา ตาหูจมูกปากแขนขา พ่อแม่ให้เรามาเราขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราก็จะไม่เหมือนคนอื่นไม่มีคนคบ ทำงานราชการทำงานหลวงไม่ได้ ฉะนั้นอวัยวะแต่ละอย่างของเราที่พ่อแม่ให้มาเนี่ย ไม่สามารถจะซื้อกันได้แค่แขนข้างเดียวก็เป็นล้านที่ทำงานให้ ตัวเองหรือเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เหตุนั้นเมื่อเราตั้งอกตั้งใจเรียน เราก็ควรที่จะต้องรักศักดิ์ศรี ดูแลตัวเองเมื่อตัวเรามีค่าเป็นล้าน เวลาแต่งงานเราจะต้องรักศักดิ์ศรีดูแลตัวเอง เมื่อไปสู่ตระกูลสามีเมื่อเรียนจบเขาก็จะมั่นด้วยเงินด้วยเพชรด้วยทอง ให้เราให้พ่อแม่เราถือว่าเรานั้นเป็นผู้ที่มีค่า แต่บางคนให้อวัยวะที่พ่อแม่ให้มาเนี่ย ไม่รักศักดิ์ศรีตัวเอง ไปอยู่กับผู้ชายบ้าง ซึ่งตัวเรานั้นพ่อแม่หวงแหนเราก็ต้องหวงแหนตัวเอง พ่อแม่เลี้ยงเพื่อต้องการที่จะไปสู่ตระกูลสามี ให้เราเรียนจบแล้วก็ดูแลท่าน เหตุนั้นถ้าเราทำตัวเหลวไหลไม่ดูแลตัวเองเราก็ไม่มีค่าอะไรเลย และตามที่รู้มาก็คือผู้ที่ไม่รักนวลสงวนตัวเนี่ยให้พ่อแม่ผิดหวัง หรือ เอาตัวเองไปเล่ให้กับคนอื่นเนี่ย ตาม กฎ ของ สากลก็คือตายไปแล้วจะต้องตกนรกปีนต้นงิ้ว มาเกิดอีกทีก็จะหลุดหลุดจากนรกแล้วก็จะต้องเป็นเปรตเนื้อแดงเปรตเนื้อแดงก็คือ เป็นเปรตที่ไม่มีหนังหุ้มเลย น่าสงสารมากแสบปวดแสบร้อนมี นกจิกบ้างอะไรมั่งเราลองคิดดูว่าเราไม่มีหนังกำพร้าเนี่ยเจ็บปวดขนาดไหน แต่ผู้หญิงที่ประพฤติไม่ดีนอกใจสามีบ้าง ประพฤติตัวเหลวแหลกบ้างเนี่ย ตายแล้วก็จะไปเป็นเปรตเนื้อแดงอยู่ในนรก เดินไปเดินมาทุกข์ร้อนร้องไห้อยู่ตลอดว่าตัวเอง ประพฤติผิดไม่ทำตามใจพ่อแม่ตามใจวงตระกูล ประพฤติเหลวไหล ซึ่งจะต้องเป็นเปรตนานแสนนานเหตุนั้นผู้ที่รัก เหตุนั้นผู้ที่รักพ่อรักแม่รักวงตระกูล ก็จะต้องดูแลรักษาตัวเองให้ดี อย่าประพฤติผิด อย่าเป็นเด็กเหลวไหล อย่าเป็นเด็กใจแตก เพราะว่ากว่าเราจะมาโลกนี้อีกกว่าจะมาเป็นลูกของพ่อของแม่เนี่ยมันใช้เวลานานนาน เหตุนั้นเมื่อนานๆเราจะมาโลกนี้อีก เราก็ปรารถนาที่จะได้ดีที่จะไปสวรรค์ ไปอยู่กับปู่ย่าตายาย วิธีการหรือแก้ไขตัวเอง ที่เรามีความรักผู้ชาย ที่เอาใจไปอยู่กับเขา เราลองนึกดูสิว่าพ่อแม่เราสอนมาสิบปียี่สิบปี แต่เราไปเชื่อผู้ชายซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้ เอาใจไปไว้กับเขา เขาอาจจะเกิดจากบุญกรรมที่ทำด้วยกัน ถ้าเราไม่ตัดใจเนี่ย มันก็ไปตามบุญตามกรรม ผู้หญิงใกล้ผู้ชายมันก็เหมือนกับไม้พันหลัก ใกล้กันมันก็อดพันกันไม่ได้ เกี่ยวพันกันไม่ได้ ก็ให้คิดว่าเดี๋ยวเขาก็ตาย หรือตัดใจไม่ได้ก็ให้ถึงเวลาก่อนเราค่อยแต่งงานเขาอยู่ด้วยกันตามประเพณี ร่างกายผู้ชายเดี๋ยวก็เสื่อม เดี๋ยวก็แก่ เดี๋ยวก็ตาย ฉะนั้นให้เราเลือกคู่จริง รักษาตัว รักษาเนื้อรักษาตัวไว้ให้กับคู่แท้หรือคนที่เรารักดีกว่าเมื่อถึงเวลาจะได้ไม่ผิดศีล เหตุนั้นใครที่ประพฤติไม่ดีนะนะเริ่มตัวใหม่ ปรับปรุงตัวใหม่ เริ่มใหม่ผิดไปแล้ว ก็ถือว่าผิดไปอย่าไปนึกถึงอดีตที่ผ่านมา ตั้งอกตั้งใจทำเสียใหม่ จิตใจเราขุ่นมัวได้ เมื่อขุ่นมัวได้ก็ต้องทำดีเหมือนกับน้ำที่มันขุ่น เพราะใจมองมัว แต่เราเริ่มต้นใหม่ทำความดีแล้ว ก็จะทำให้จิตเราผ่องใสเหมือนกับน้ำที่มันขุ่นในแก้ว เราเอาน้ำดีใส่เข้าไปใส่เข้าไปเดี๋ยวมันก็ใส ฉะนั้นเกิดมาไม่มีใครที่เลยที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าไม่เคยผิดหวังหรือพลั้งพลาดในชีวิตเลย เหตุนั้นผู้ที่เป็นลูกสาวทั้งหลาย ผู้ที่เป็นแม่ที่ผิดพลาดไปแล้วเนี่ย ก็จะต้องให้อภัยแก่ลูก ลูกก็จะต้องเริ่มต้นใหม่ประพฤติตนใหม่ เพื่อเราจะได้ไปสวรรค์ ฉะนั้นอย่างน้อยเราก็ต้องมีศีลมีธรรม มีความซื่อสัตย์ มีความรักพ่อรักแม่รักษาวงตระกูลให้ดี บุคคลจำนวนมากมายที่เป็นลูกประพฤติผิด และกลับมาประพฤติดีงามใจผ่องใสก่อนจะลาโลกเนี่ยก็สามารถที่จะ ไปสวรรค์กับเขาได้ เหตุนั้นนะอย่าไปคิดว่า ตัวเองไม่มีบุญไม่มีวาสนา ประพฤติตนแล้วแหลกประพฤติไม่ดีไปแล้วไม่มีทางแก้ไม่ใช่ เพราะมันมีทางแก้มากมาย โดยมันเริ่มต้นอยู่ที่ใจเรา เราจะต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้ต่อสิ่งที่ใฝ่ต่ำทั้งหลาย ซึ่งชีวิตเราเนี่ย มันน้อย เมื่อน้อยแล้ว เดี๋ยวเราตายไปแล้ว เราก็ไปคนเดียว เรามาคนเดียวไปคนเดียว มาเป็นปู่ย่าตายายกับเราก็ชั่วคราว เหตุนั้นเราจะต้อง รีบขวนขวาย รีบตั้งอกตั้งใจ มีความกตัญญูต่อพ่อแม่รักษานามสกุลวงศกุลของเราให้ดี ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เรียนสูงอะไร แต่เราก็สามารถที่จะ ทำความดีไปสวรรค์ได้ ขอให้ลูกทั้งหลายจงจงเป็นอติชาตบุตร คือเปิดบุตรที่ดีกว่าพ่อกว่าแม่ โดยอย่างน้อยเราก็เสมอพ่อเสมอแม่ อย่าไปคิดว่าพ่อแม่ยังประพฤติไม่ดีหรือประพฤติผิดที่เราเห็น นั่นก็เป็นเรื่องของพ่อแม่ยกโทษ เราก็สามารถที่จะดีกว่าพ่อดีกว่าแม่ได้ ไม่ใช่ว่าพ่อแม่ยังประพฤติไม่ดีมาสอนเรา เราก็เอาเยี่ยงอย่าง เราก็เถียงพ่อเถียงแม่ซึ่งเป็นสิ่งที่ผิด ฉะนั้นก็จะต้องเป็นผู้ที่ ไม่เถียงพ่อเถียงแม่ หรือเอาตัวอย่างที่ไม่ดีมา หลายคนที่พ่อแม่ไม่เรียบร้อยประพฤติไม่ดี แต่ตัวเองก็ ทำตัวให้ดีได้ จนเป็นที่ยอมรับมีชื่อเสียง ตายไปก็ไปสวรรค์ ยิ่งคนที่มีพ่อแม่ดีๆ สอนดีๆ เราก็จะต้องยิ่งเป็นคนดีมากกว่านั้น หรือใครที่พ่อแม่ประพฤติไม่ดี อย่าล้างบ้าง แต่เราก็สามารถที่จะเอาข้อที่เราเจอเราพบเห็นเนี่ย สามารถจะมาปรับปรุงมาพัฒนาตัวเองให้ดีได้ให้เด่นได้ จุดด้อยต่างๆ สามารถจะเป็นจุดเด่นได้ เหตุนั้นก็อย่าประมาทนะ ต้องรีบทำดีไว้ ฉะนั้นความดีเนี่ยเขาบอกว่าตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ เริ่มใหม่ เริ่มตอนไหนก็ได้ อย่าไปน้อยอกน้อยใจในบุญในวาสนาปล่อยไปตามกรรม ปล่อยไปตามอำเภอใจไม่ได้ เราจะต้องรู้จักรักตัวเอง รักศักดิ์ศรี รักครอบครัวเรา สร้างชื่อเสียง สร้างนามสกุลให้ดี ซึ่งเป็นเหตุให้พ่อแม่เราดีไปด้วย ถ้าเราทำดี พ่อแม่เราก็ดี เราเองก็ดีต่อไปลูกหลานเราก็ดี นี่เรียกว่า จะต้องเป็นผู้ที่รักศักดิ์ศรีในตัวเอง เหมือนกับดวงดาวที่มีแสงในตัวเอง เหตุนั้นลูกผู้หญิงทั้งหลายก็จะต้องมีความประพฤติดีประพฤติให้เรียบร้อย นำหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้คือต้องมีศีลมีธรรม ต้องเป็นหลักแก่ครอบครัวได้ โดยการที่เราให้ทานรักษาศีลทำสมาธิ โดยเฉพาะก็ ไปหาพระหาเจ้าปรึกษาครูบาอาจารย์ปรึกษาพ่อปรึกษาแม่ นะอย่าไปเอาเพื่อนที่ไม่ดีมา มาคบหรือมาปรึกษาเป็นเหตุให้เราเสียหายได้เจริญพร หน้าที่ของลูกผู้หญิงก็คือ รู้จักการบ้านการเรียน รู้จัก หุงข้าวทำกับข้าวที่ต้องเรียนรู้มาจาก พ่อหรือรู้จักมาจากแม่ รู้จักดูแลบ้านเรือนให้ดี เขาก็มีลูกที่ดี มีผู้หญิง ที่ดี ก็เหมือนกับมีดอกไม้ประดับบ้าน ถ้ามีลูกไม่ดีเหมือนกับ ส้วมที่อยู่หน้าบ้าน คือ คนติฉินนินทา พ่อแม่ไม่อยากจะไปออกไปไหนเมื่อลูกประพฤติไม่ดี เหตุฉะนั้น เราจะต้องเรียนรู้การทำกับข้าวทำบ้านเรือนให้สะอาด แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวาง ต้องรู้จักสังเกต ตั้งใจเล่าเรียนศึกษาให้จบ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคมากมาย ก็จะต้องรู้จัก แบ่งเวลาให้ถูก เวลาไหน เรื่องงานบ้าน เวลาไหนเรื่องการเรียน เวลาไหนอยู่กับเพื่อน แล้วก็ไม่ให้เสี่ยงภัย คิดไว้ก่อนว่าถ้าไปอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นจะเป็น